สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นแบตของ Amaron เป็น Amaron Onyx เป็นแบต EFB นะครับ ใช้กับรถยนต์ Start Stop อันนี้ตรงรุ่นรถยนต์ Start Stop ตัวนี้เป็นโค้ดรุ่น N ห้าห้า แปดสิบ B ยี่สิบสี่ L นะครับ อันนี้ทำเฉพาะขั้ว L มามีขนาด 55 แอมป์ฮาว CCA แจ้งมา ห้าร้อย CCA นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Amaron เลยนะครับ ตัวแบตมีหูหิ้วมีตาแมวนะครับ รุ่นนี้รับประกัน สิบแปด เดือน ตัวนี้มีขนาดความกว้าง สิบสาม เซน ความยาว ยี่สิบสี่ เซน ความสูงจากฐานถึงขั้วด้านบน ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักประมาณ สิบสี่ กิโลกว่าๆ ก็เดี๋ยวผมจะวัดค่าจริงๆของแบตลูกนี้ดูนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Amaron เลยนะครับ อันนี้เรามาวัดค่า CCA ดู ผมใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ วัดได้ทั้ง สิบสอง ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นแบต สิบสอง โวลต์ อ่า ตัวนี้ตั้งค่า CCA ตามที่โรงงานแจ้งมาคือ ห้าร้อย CCA นะครับ จากนั้นก็กด Enter เพื่อ test อันนี้วัดได้ สิบสองจุดเก้าแปด โวลต์ แปดร้อยห้าสิบสอง CCA CCA สูงมากๆเลยนะครับ ความต้านทาน สามจุดสองแปด มิลลิโอห์ม ก็ตัวนี้สูงสุดกว่าแบตทุกยี่ห้อเลยนะครับ อันนี้เป็นแบตไซส์รถเก๋งนะครับ จะนิยมใช้ในพวกรถยนต์ Start Stop พวก Mazda สอง นะครับ แล้วก็ Honda Civic แต่รถยนต์ธรรมดาไม่ใช่ Start Stop ก็ใช้ได้นะครับ CCA แปดร้อย กว่าเนี่ย เราสตาร์ทรถ Pick Up ก็เครื่อง สามพัน ก็ยังไหวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า Amaron ทำค่าได้ค่า CCA ที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับแบตรุ่นนี้ อันนี้ก็คือเราชาร์จไฟเต็มแล้วนะครับ วัดค่า CCA ก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ CCA นะครับ ก็ลองดูนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดวัดเทียบกับแบตยี่ห้ออื่นเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้สูงกว่าเยอะเลยนะครับ โดยทั่วไปแบตขนาดเท่านี้ในท้องตลาดทั่วๆไป CCA อยู่ประมาณ สามถึงห้าร้อย นะครับ แต่ Amaron ตัวนี้เนี่ยทำค่า CCA ได้ถึง แปดร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นของ Amaron นะครับ เป็น Amaron Onyx N ห้าห้า แปดสิบ B ยี่สิบสี่ L เป็น EFB นะครับ ตรงรุ่นรถยนต์ Start Stop นะครับตัวนี้